สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเตรียมผัก ล้างผัก แล้วก็หั่นผักกันค่ะ ผักเนี่ยมีหลายประเภทมากๆเลยนะคะ วันนี้อาจารย์มีตัวอย่างมาเยอะพอสมควรเลยค่ะ ผักแต่ละอย่างเนี่ยนะคะ เวลาที่เราซื้อมาหรือว่าเราเก็บมานะคะ เราจะต้องมาเตรียมก่อนนะคะ บางส่วนที่มันทานไม่ได้นะคะ เราก็จะตัด เราก็จะเด็ดออกไปค่ะ อย่างเช่น เอ่อ กะหล่ำปีอันนี้ใช่ไหมคะ เปลือกของมันเนี่ยนะคะ อย่างเปลือกข้างนอกสุดเนี่ยมันทานไม่ได้นะคะ เราก็จะมาตัดแต่งนั่นเองค่ะ เราจะเรียกขั้นตอนนี้ว่าการตัดแต่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะว่าผักแต่ละอย่างนะคะ จะมีวิธีการตัดแต่งยังไงนะคะ เราจะตัดแต่งให้เสร็จแล้วค่อยนำไปล้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ก็มาเริ่มกันที่กะหล่ำปีนะคะ อย่างเปลือกแรกเนี่ยนะคะ ใบแรกเนี่ยคงทานไม่ได้แล้วนะคะ อย่างนี้เราก็จะเด็ดออกไปค่ะ แล้วเราก็ดูนะคะ อย่างใบที่สองนะคะ ก็ยังมี มีความที่มันมีรูมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะคะ เราอาจ เราก็ลอกออกไปค่ะ แต่ถ้าเราดูแล้วเนี่ยนะคะ อย่างเช่นบางจุดเนี่ยนะคะ มีรอยกัดของแมลงลึกลงไป อย่างเงี้ยต้องเลาะหลายใบมากเลยนะคะ ก็จะเสียใบผักนะคะ ให้เราใช้วิธีการเฉือนเอาค่ะ เฉือนเจาะลึกลงไปแบบนี้นะคะ เพื่อให้รอยที่เอ่อแมลงเนี่ยกัดนะคะ หายไปเห็นไหมคะ แบบนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าการแต่งผักนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปล้างนะคะ อ่ะ อันนี้ก็แต่งผักกาด เอ่อ ไม่ใช่นะคะ อันนี้กะหล่ำปีนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะ แครอท แครอทเนี่ย อันนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะคะ แต่ถ้ามีขั้วตรงนี้ก็หั่นออกไปนิดนึงนะคะ หัวไชเท้านะคะ ตรงนี้หั่นออกไปนะคะ แล้วเดี๋ยวก็เตรียมเอาไปล้างนะคะ ต่อไปคะน้าค่ะ คะน้านะคะ ให้เราดูนะคะ ถ้าใบช้ำนะคะ ให้เราเด็ดออก เช่นใบนี้นะคะ หักเนาะ แต่ว่าใบแก่ไหมนะคะ ถ้าใบยังไม่แก่ทานได้นะคะ หักก็ไม่เป็นไรนะคะ อาจจะฝานตรงโคนออกหน่อยนะคะ ถ้ามันแก่ อ่ะ ต่อมานะคะ กวางตุ้งนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ดูนะคะ ถ้ามีใบที่ช้ำหักออกนะคะ เด็ดออกนะ อ่ะ อย่างต้นนี้ไม่มีนะคะ ก็แค่เอาตรงโคนของมันเนี่ยออกนิดนึงนะคะ อ่ะ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ กวางตุ้งเหมือนกันเนาะ อ่ะ อย่างอันเนี้ยนะคะ หักและช้ำนะคะ เอาออกแล้วดูซิ เอ๊ะ ใบช้ำมากเกินไปหรือเปล่านะคะ ถ้าช้ำจนแบบ ไม่น่ารับประทานแล้วก็ทิ้งไปนะคะ แล้วก็ คัดเอาไว้เฉพาะส่วนที่เราจะใช้นะคะ แตงกวานะคะ ไม่ต้องทำอะไรกับมันนะคะ เดี๋ยวไปล้างทีเดียวเลยนะคะ ต่อมานะคะ เอ่อ ต้นหอมนะคะ ต้นหอมดอกหอมนะคะ อันเนี้ยตรงโคนเนี่ยถ้ามันแข็งมากๆนะคะ เราอาจจะตัด ออกไปบางส่วนนะคะ เพราะว่าเราไม่ทานเนาะ เราก็จะไม่เสียเวลาในการล้างเขานะคะ แบบนี้ อ่ะ เราก็เตรียมไว้นะคะ ต่อมา ต้นหอมค่ะนักเรียน ผักชนิดไหนที่มีรากนะคะ แล้วเราไม่ทานรากเขานะคะ เราจะตัดรากทิ้งก่อนที่จะนำไปล้างนะคะ แล้วก็ เอ่อ ใบไหนที่ช้ำมากๆ ลอกออก นะคะ ลอกออกไปเลย แบบนี้ค่ะ เรียกว่าการเตรียมผักเนาะ อ่า นะคะ ถ้าใบนะคะ ปลายมีใบเหลืองใช่ไหม เราไม่ทานนะคะ หั่นทิ้งเนาะ ไม่ใช่แบบ อู้ ลอกลอกลอกไปจนหมดเลย ไม่เหลือผักให้เราทานเลยนะคะ อ่ะ อันนี้ตัดราก ลอกใบนะคะ ลอกใบเหลืองๆนะคะ ออก อ่า ลอกออกไปนะคะ ขึ้นช่ายค่ะ ขึ้นช่ายนะคะ เราไม่ทานตรงรากเขาใช่ไหมคะ อันเนี้ยนะคะ อาจจะตัดขึ้นมาประมาณนี้ อ่า นะคะ เราก็ดูนะคะ ลักษณะของใบ อ่า ใบไหนช้ำนะคะ เอาออกไปเลยนะคะ อ่า เตรียมตัวเอาไปล้างค่ะ ผักชีนะคะ ผักชีเนี่ยนะคะ รากอะสามารถใช้ได้นะคะ เอาไว้ไปต้มนะคะ เอาไปไว้ทำเป็นพวก เครื่อง เครื่องปรุงผสมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเอาไปต้มในน้ำซุปได้นะคะ ก็ตัดรากเขานะคะ เก็บรากไว้นะคะ เดี๋ยวล้างรากไว้ด้วย อ่ะ แล้วก็ผักชีก็ดูนะคะ ใบช้ำเด็ดออกนะคะ ใบช้ำเด็ดออกเลย อ่า นะคะ แบบนี้นะคะ อ่ะ และผักสุดท้ายนะคะ ก็คือใบกุ้ยช่ายนะคะ ใบกุ้ยช่ายเนี่ยนะคะ ก็ให้เราเลือกใบที่มันใช้ไม่ได้นะคะ ออกไปเนาะ ใบแก่ๆนะคะ แล้วก็ ตรงโคนนะคะ อาจจะตัดออกบางส่วนเล็กน้อยที่มันแข็งๆนะคะ กินไม่ได้เนาะ อ่า นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำผักที่เราแต่งเรียบร้อยแล้วไปล้างกันค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมผักเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างผักกันค่ะ วิธีการล้างผักนะคะ มีด้วยกันสองแบบก็คือแบบ ล้างแบบน้ำผ่านนะคะ กับล้างแบบแช่ไว้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดูทั้งสองแบบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแบบล้างแบบแช่นะคะ วิธีการล้างแบบแช่นะคะ เราอาจจะนำผักเนี่ยนะคะ มาแช่ไว้ในกระมังแบบนี้ได้เลยนะคะ ในน้ำเปล่า หรือจะใช้สารบางตัวนะคะ เพื่อช่วยทำให้ สารพิษต่างๆที่ตกค้างอยู่ในผักเนี่ยนะคะ มันลดน้อยลงนะคะ อันแรกนะคะ อาจารย์จะแช่ด้วย น้ำด่างทับทิมนะคะ ด่างทับทิมจะเป็นเกล็ดสีม่วงแบบนี้นะคะ ให้เราใช้น้ำสะอาดนะคะ ใส่ลงในกระมัง แล้วก็ใส่เกล็ดนะคะ ด่างทับทิมลงไป นักเรียนเห็นไหมคะว่ามันจะเป็นสีม่วง ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำผักที่เราต้องการจะ ล้างนะคะ ไปแช่ไว้ในน้ำด่างทับทิมเนี่ยนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็เอามาล้างน้ำเปล่าอีกประมาณสองน้ำนะคะ แล้วก็เอามาหั่นเตรียมปรุงอาหารได้เลยนะคะ อันนี้น้ำด่างทับทิมอาจารย์จะ แช่ผักที่เป็นหัวแล้วกันนะคะ เป็นผลแล้วก็เป็นหัวนะคะ ก็จะมีแครอท แตงกวา แล้วก็หัวไชเท้านะคะ ก็แช่ไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำวิธีต่อไปกันเลยค่ะ ต่อมานะคะ การล้างแบบแช่นะคะ อันที่สองนะคะ เราอาจจะใช้เกลือแทนได้ค่ะ ด่างทับทิมอาจจะไม่สะดวกสำหรับบางบ้านเนาะ แต่เกลือเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีทุกๆบ้านอยู่แล้วนะคะ ให้เราใส่เกลือลงไปในน้ำที่เราจะแช่ผักค่ะ ก็จะช่วยลดสารเคมีต่างๆได้เหมือนกัน หรือถ้าบ้านเราไม่มีเกลือ ไม่มีด่างทับทิม ไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็ใช้น้ำเปล่าแช่ไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีได้เหมือนกันค่ะ อ่ะ ก็ละลายเกลือนะคะ แล้วก็นำผักที่เราต้องการจะจะล้างนะคะ เอามาแช่นะคะ ให้ท่วมเลย อันนี้กระมังของอาจารย์อาจจะเล็กไปนิดนึงนะคะ อ่ะ แช่ไว้เลยค่ะ ส่วนกะหล่ำนะคะ นักเรียน เวลาที่เราจะล้างนะคะ เราต้องแกะเขาออกมาทีละใบนะคะ เพราะว่า ไม่อย่างนั้นมันจะล้างได้ไม่ทั่วถึงนะคะ ไม่ใช่จุ่มไปทั้งหัวแล้วจบเลยไม่ได้นะคะ ก็ให้แกะออกมาทีละใบค่ะ แล้วก็ ล้างนะคะ ทีละใบ เนาะ อ่ะ ค่อยๆแกะนะคะ อันนี้อาจารย์แกะแรงไปหน่อย ผัก ช้ำนะคะ อ่ะ ก็แช่ไว้นะคะ ก็แช่ไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ เมื่อแช่ผักนะคะ ไว้ในน้ำด่างทับทิมประมาณสัก สิบ นาทีนะคะ เราก็จะ เอาผักทั้งหมดนะคะ ขึ้นแล้วก็ไปล้างในน้ำเปล่าอีกสักประมาณ สอง น้ำนะคะ ก่อนเอาขึ้นนะคะ ถ้าเป็นผักประเภทหัวแบบนี้นะคะ เราสามารถถูนะคะ เอาสิ่งสกปรกออกไปได้เลยค่ะ รวมทั้งในน้ำเกลือด้วยนะคะ ก็แช่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็เอาขึ้นมาล้างเลยค่ะ เอาขึ้นมาล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งนะคะ และอีกหนึ่งวิธีของการล้างผักนะคะ ก็คือการล้างแบบน้ำผ่านนะคะ วิธีการนี้ไม่ต้องแช่นะคะ แต่ว่าจะค่อนข้างเปลืองน้ำค่ะ แต่ว่าสารเคมีต่างๆก็จะไหลทิ้งออกไปได้เลยนะคะ ก็เปิดก๊อกน้ำแล้วก็ล้างแบบนี้เลยค่ะ ล้างทีละส่วนนะคะ ถูๆ ก็เลือกตามที่เราถนัดได้เลยนะคะ ว่าเราจะเลือก เอ่อ เลือกล้างผักแบบไหนนะคะ เท่านี้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ล้างผักทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการหั่นผักค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะทำสามผักนี้นะคะ ให้ดูก่อนนะคะ เพราะว่าสามผักนี้เนี่ยเราจะต้องปอกเปลือกค่ะ แล้วค่อยนำไปหั่นนะคะ สำหรับแตงกวา แครอท แล้วก็หัวไชเท้านะคะ เป็นผักที่เราจะต้องปอกเปลือกก่อนนะคะ แล้วค่อยนำไปทาน แต่แตงกวานะคะ ถ้าเป็นแตงกวาอ่อนนะคะ บางทีไม่ต้องปอกเปลือกก็สามารถนำไปรับประทานได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โดยวันนี้นะคะ อาจารย์จะใช้ที่ปอกเปลือกนะคะ เป็นตัวช่วยนะคะ จะได้ทำงานได้รวดเร็วสะดวกมากขึ้นค่ะ ตอนนี้นะคะก็ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหั่นนะคะ จริงๆแตงกวาเนี่ยนะคะ มันหั่นได้หลายแบบมากเลยค่ะนักเรียน มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปทานกับอะไรนะคะ ถ้าทานกับ เอ่อ ข้าวผัดนะคะ ก็จะนิยมหั่นเฉียงแบบนี้นะคะ เพื่อเอาไปแต่งจานได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเอาไปทาน เอ่อ เอาไปผัดนะคะ หรือเอาไปต้มจืดอย่างเงี้ยนะคะ ก็มักจะหั่นเป็นท่อนๆนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยแตงกวามันจะเละนะคะ อ่ะ เป็นท่อนแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ก็เลือกวิธีการหั่นที่เหมาะสมกับชนิดของอาหารที่เราจะเอาไป รับประทานนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นการหั่นแครอทและหัวไชเท้านะคะ ก็หั่นได้หลายรูปแบบอีกเช่นกันค่ะ ถ้าจะเอาไปใส่ในต้มจืดนะคะ อาจจะแกะสลักเป็นรูปดอกไม้ได้นะคะ หรือว่าจะหั่นเป็นท่อนๆก็ได้นะคะ แต่อย่างวันนี้อาจารย์จะเอาไปทำต้มจับฉ่ายนะคะ มันต้องใช้เวลาต้มนานมากๆเลย เพราะฉะนั้นอาจารย์จะหั่นให้มันเป็นชิ้นใหญ่พอสมควรนะคะ ก็จะหั่นแบบนี้นะคะ มาเป็นท่อนประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ ให้ออกเป็นสี่ท่อนนั่นเองค่ะ แบบนี้เลยค่ะ หัวไชเท้าก็เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเอาไปใส่ในผัดอะไรพวกนี้อาจจะต้องหั่นให้ชิ้นเล็กกว่านี้นะคะ เพราะว่าเราจะใช้เวลาปรุงอาหารไม่นานค่ะ ต่อไปเป็นการหั่นคะน้านะคะ คะน้าเนี่ยนะคะ ให้เราดูโคนก่อนนะคะ ถ้าแก่เนี่ยนะคะ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ แต่ถ้าตัดออกมาแล้วมันไม่แก่นะคะ ให้เราเนี่ยนะคะ อ่ะ อย่างอันนี้แก่นะคะ ตัดแล้วเราจะรู้สึกได้นะคะ ว่ามันแก่ อย่าง อย่างตรงนี้อ่อนนะคะ ก็ให้เราเนี่ยใช้วิธีการลอกเอาเปลือกนะคะ ออกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเปลือกตรงโคนเนี่ยมันจะแข็งค่ะนักเรียน เราอาจจะเอาโคนนะคะ ออกหน่อย อ่า แล้วก็หั่นนะคะ การหั่นก็หั่นเป็นท่อนๆนะคะ ถ้าจะเอาไปผัดหรือเอาไปต้มนะคะ อ่ะ หั่นแบบนี้ไว้นะคะ หั่นเฉียงๆก็ได้ หรือจะหั่นเป็นท่อนๆเลยก็ได้นะคะ อย่างอันนี้ ก้านมันค่อนข้างใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะหั่นเฉียงนะคะ ลอกเปลือกออกนิดนึง แล้วก็หั่นเฉียง นะคะ แล้วก็หั่นเฉียงๆเลยค่ะ พอถึงตรงใบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหั่นตรงๆได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อมาเป็นกวางตุ้งนะคะ ก็หั่นคล้ายๆกับคะน้าเลยค่ะ ดูที่โคนก่อนนะคะ ว่าโคนแก่เกินไปหรือเปล่า ถ้าแก่เกินไปตัดออกเลยค่ะ เสร็จแล้วก็หั่นให้เป็นท่อนๆนะคะ ให้เหมาะกับสิ่งที่เราจะเอาไปประกอบอาหารค่ะ ว่าเป็นเมนูอะไรนะคะ อาจารย์ก็จะหั่นท่อนประมาณนี้ อันนี้อาจารย์เอาไปต้มจับฉ่ายทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อมาเป็นกะหล่ำปีนะคะ กะหล่ำปีตรงโคนเนี่ยจะแข็งนะคะ อาจารย์จะแบ่งครึ่งออกแบบนี้นะคะ แบ่งครึ่งใบออกแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็หั่นให้เป็นท่อนๆนะคะ เป็นชิ้นๆนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะไปใส่ในต้มจับฉ่ายเหมือนกันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ต่อมาเป็นผักขึ้นช่ายนะคะ อันนี้ก็หั่นเป็นท่อนๆค่ะ เอาไว้ใส่ในต้มจืดต่างๆพวกนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ มาถึงต้นหอมนะคะ ต้นหอมเนี่ยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของอาหารที่เราจะเอาไปใส่ค่ะ ถ้าใส่ในต้มจืดนะคะ ก็มักนิยมหั่นเป็นท่อนแบบนี้นะคะ แล้วเอาไปโรยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไปใส่ในก๋วยเตี๋ยวนะคะ เอาไปใส่ในก๋วยเตี๋ยว ก็จะมีวิธีการหั่นที่มันละเอียดขึ้นนะคะ หรือว่าในลาบนะคะ เขาจะเรียกว่าซอยนะคะ ก็จะหั่นแบบนี้ อ่า นะคะ อันนี้ก็เลือกเอาตามความเหมาะสมเลยนะคะ ว่าเราจะเอาไปใส่อาหารประเภทอะไรสำหรับผักชีก็คล้ายกับต้นหอมเลยค่ะ ถ้าใส่ใน เอ่อ ต้มจืดนะคะ อาจจะหั่นเป็นท่อนนะคะ แบบนี้ได้นะคะ หั่นเป็นท่อนๆไปเลย แต่ถ้าใส่ในก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็จะหั่นให้มันละเอียดขึ้นหรือซอยนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้ ในก๋วยเตี๋ยวหรือในลาบนะคะ อ่ะ หรือบางทีเนี่ยนะคะ ผักชีนิยมที่จะเด็ดใบนะคะ แล้วก็เอาไปแต่งนะคะ จานอาหารของเราก็ได้ค่ะ ก็หั่นตามชนิดประเภทอาหารที่เราจะนำไปใส่นะคะ ส่วนรากผักชีนะคะ เราก็จะไม่ทิ้งนะคะ เราสามารถเอาไปใส่ในพวกต้มจืดอะไรเงี้ยในน้ำซุปนะคะ เพื่อให้มีความหอมได้ ล้างรากให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ทุบนะคะ อาจจะใช้มีดใหญ่นะคะ วางแล้วก็ทุบลงไปนะคะ หรือว่าจะใช้สากนะคะ ทุบๆหน่อยก็ได้นะคะ อย่างอันนี้นะคะ อาจารย์ไม่มีมีดใหญ่นะ เอามีดเล็กนะคะ ระวังนะคะ นี่ทุบนะคะ เพื่อให้รากเขาแตกนะคะ จะได้มีกลิ่นหอม อ่า แล้วเดี๋ยวเอาไปใส่ในต้มนะคะ ในน้ำซุปได้นะคะ ส่วนการหั่นดอกหอมนะคะ อันนี้เราจะเอาไปผัดนะคะ ให้เราดูนะคะว่าดอกหอมเนี่ย ถ้า ถ้าส่วนไหนนะคะ มันแก่นะคะ ให้เราตัดทิ้งออกไปนะคะ อันนี้อาจารย์ตัดทิ้งออกไปตั้งแต่ก่อนที่จะล้างแล้วนะคะ เราก็มาหั่นเป็นท่อนได้เลยค่ะ ก็หั่นเป็นท่อนประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอาไปเตรียมผัดได้เลย ผักสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วนะคะ ก็คือต้นกุ้ยช่ายนะคะ ที่เขาเอาไปทำแบบขนมกุ้ยช่ายอะไรต่างๆพวกนี้ ถ้านะคะ เอาไปใส่ไส้ขนมกุ้ยช่ายนะคะ ก็จะหั่นให้มีชิ้นเล็กประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาไปผัดนะคะ ทำไส้กุ้ยช่ายนะคะ หรือบางทีนะคะ เขาก็จะเอาไปใส่ในพวกผัดไทยนะคะ ต่างๆพวกนั้นนะคะ ก็จะหั่นเป็นท่อนนะคะ ประมาณนี้อ่านะคะ เห็นไหมคะว่าผักแต่ละชนิดนะคะ ถ้าเอาไปทำอาหารที่แตกต่างกันนะคะ เขาก็จะมีวิธีการหั่นวิธีการเตรียมที่ต่างกันนั่นเองค่ะ เราก็ต้องรู้จักสังเกตนะคะ เวลาที่เราเราเราไปรับประทานอาหารแต่ละชนิดแต่ละประเภทนะคะ ว่าผักแต่ละอย่างเขาหั่นยังไง เขาทำยังไงให้มันดูน่ารับประทานนั่นเองค่ะ